พ่อได้เว้าแต่ความ
วาสนา บ่หายพอได้เว้าแต่ความ
ท่านศาสตร์ควันรวมหัวเก้านางนี
ท่านชาติคนหลวง
้
ผัวเก่านางนี้
เจ้านอพังที่อยู่นาวในน้ำ
เจ้านอพังขี้ อยู่เนาในน้ำ
มาบานดนให้ เป็นโตกะหอกดอน
มาว่า โดนให้ลาเป็นโตก็หอกดอน
ตั้งปากกินบาเดียวตาสิ่งเมืองนาง
ตั้งปากเกียงมาเกี่ยวลาตาเสียงเบิ่งนาง
เสียงทางเต็มเขียนบากเคียงขอคำ
เยอะกังเตละแขนบักคิงขอคำ
กะหอกตาม คงสารสี่อันคำจาตา
ข้าหอกน้ำคงสารเสียอ่านคำจาตา
ง โอ้ยป่านใดเดสิกินดอนนางอาย
โอ้ยป่านใด สิกินน้องนางไอ
ท่านน้องนี้ไม่แล้วแพ้ให้สงค
พันืน้องมีไม่แล้วแพ้
น
ให้สองคืน
ขอ เศร้าไว้เอานิทานไว้ ก่อน
ขอหาสาวไว้เอานิทานไว้ก่อน
ขอไว้พรสงทายเนื้อเจ้าผู้ฟั
ขออวยพรทรงถ่ายเด้อเจ้าผู้ฟัง
ง แล้วบาดนี้คอยเล่าแถมพร
แล้ววัดนี้ขอให้เราเทมพร
ให้เจ้า ถาวรเจริญไป นา
ให้เจ้า ทาวรเจริญไปนา
มีลูกสาวลาให้เว้าง่ายใจดี
มีโลกสาวลาให้เว้าง่ายใจดี
ลูกเคยกามีเป็นนายพ้นนายจา
ลูกเคยก็มีเป็นนายพ่อนายจ้า
ให้เขาได้สา ว่าเจ้านี้รวย
ให้เขาได้สา ว่าเจ้านี้รวย
ให้เจ้า ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ให้เจ้าถูกหัวให้รางวัลที่หนึ่ง
ลูกแล้วกว่าพึ่งจกออกมาทาน
ถูกแล้วก็กึ่งจกออกมา ทาน
อายุ ยืนนานต่อไป ภายหน้า
อายุ ยืนนานต่อไป ภายหน้า
หลวงพ่อ หมูขาลาแล้วทรงพร
พวกผู้ขาลาเลวทรงพร
ขอ จบก่อนลาลงไว้ก่อน
ขอ จบก่อนลาลงไว้ก่อน
ค่ะขอบคุณทางบ้านหนองบัวนะคะทางพระครูบ้านหนองบัวประกาศ
ขอ
นำเสนอขอเสียงปรบมือให้คณะผู้แสดงอีกท่านนึงค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
คณะผู้แสดงได้
สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยวันนี้ เรามาด้วยใจนะคะ
คณะผู้แสดงเข้าแถวรับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพศาสนาภิบาล รองประธาน
ตั้งแถวด้วยค่ะ
คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาเข้าแถวก่อนค่ะรับอ่า เมื่อกี้มาตาตาตามมานี่มา
คุณพ่อ
ส่วน
สวัสดีครับก่อน
สาธุสาธุทำสองมือรับค่ะสองมือรับซองนะคะ
รับแล้วเดินออกเลย ยาย
คุณพ่อรับแล้ว